สวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามตะกร้อ รามอินทรา40นะครับคู่นี้เป็นคู่นำรายการนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ฝั่งที่หันหลังมา เป็นค่ายบ้านไผ่นะครับประกอบไปด้วยเสื้อเหลืองเป็นน้องจอร์นนะครับ จับคู่กับ แทนบ้านไผ่นะครับ เตะกับค่ายสะแกงามนะครับฝั่งเสื้อเขียวนะครับ หน้าซ้ายเป็นน้องเดี่ยวนะครับเดี่ยวสะแกงามนะครับจับคู่กับน้องเกล้านะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามฟรีสไตล์ได้ทุกคนนะครับ ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ เกมเพิ่งเริ่มต้นนะครับทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เกม10แต้มนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเพราะว่าน่าจะล็อกกันนานพอสมควรนะครับ แต้ม0-0แทนได้เสิร์ฟนะครับแทนแทงตัดยอดไปลูกนี้พลิกเน็ต เป็นสกอร์นะครับ ขึ้นนำไปแล้วนะสำหรับฝั่งทางทีมงานบ้านไผ่นะครับ น้องแทนนี่ ออกลูกเสิร์ฟได้ดีนะครับลูกนี้พลิกเน็ตลงไปนะครับ แต้ม1-0แทนได้เสิร์ฟนะครับแทนบ้านไผ่แทงไปหาน้องเกล้าเปิดไม่ออกอีกแล้วนะครับ น้องเกล้า ยังจะไม่ยืดหรือเปล่านะสำหรับเส้นสายนะครับ เปิดเสียไป2ลูกแล้วนะครับฝั่งทางบ้านไผ่นี้ขึ้นนำไป 2-0 แล้วนะครับ แต้ม2-0แทนบ้านไผ่ได้เสิร์ฟแทงตัดยอดไปลูกนี้ติดแถบขาวนิดเดียวนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นค่ายสแกงานได้เสิร์ฟนะครับ ทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับ แต้ม0-2น้องเดี่ยวเสิร์ฟแทงไล่เส้นมาน้องจอร์นเปิดหัวแทนยกเข้าไปจอเตะหายนะ เตะได้ดีนะสำหรับน้องจอร์นนะครับ แต้ม2-0แทนได้เสิร์ฟแทงไปน้องเกล้าเปิดหัวเดี่ยวไล่ยกเข้ามา ลูกนี้จอเอ้าติดเกี่ยวน้องแทนนะ ยกเข้าไป เตะหายนะสำหรับน้องจอร์นนะครับ ไม่ปล่อยให้โอกาสลอยนวลนะเตะมาติดหลังเท้านะ ฉลับขึ้นถึงกับงงเลยนะเพราะว่า ยกอีกข้างหนึ่งเตะติดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โชว์เกมเกี่ยวนะครับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มเป็น3-0แล้วนะครับ ออกตัวได้ดีนะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับแต้ม3-0แทนบ้านไผ่ได้เสิร์ฟแทงไปน้องเกล้าเปิดหัวแฉลบออกหลังไปนะครับตื่นสนามหรือเปล่านะครับสำหรับน้องเกล้านะครับข้ามฝั่งจากฝั่งพุทธมณฑล ฝั่งทางพุทธบูชามานะครับ สำหรับฝั่งโน้นนะครับ ตั้งลำยังไม่ได้นะครับฝั่งทางบ้านไผ่นี้หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มเป็น4-0แล้วนะครับออกสตาร์ทได้ดีนะครับเกม10ไม่มีดิวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ แต้ม4-0แทนแทงไปเข้าลำตัวของน้องเกล้าอีกแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะตื่นสนามนะครับสำหรับน้องเกล้านะครับ เพราะว่าเป็นการลงรายการครั้งแรก ในสนามแห่งนี้นะครับ มาเยือนนะครับ เปิดลูกเสียไป 4-5 ลูกรวดนะครับ น้องแทนนี่ก็ รู้จุดบอดนะครับจี้ไปตัวเดียวเลยนะครับ เปิดไม่ออกก็ไม่ได้เตะนะครับสำหรับฝั่งโน้นนะครับ ปกติน้องเดี่ยวนี่จะเป็นตัวทำนะครับวันนี้ เปลี่ยนมาเป็นตัวยก แต้ม5-0แทนบ้านไผ่ได้เสิร์ฟแทงไปพลิกเน็ตเปิดเข่าไปน้องเดี่ยวยกเข้ามาค่อนข้างจะห่างเตะของมาติดเกี่ยวแทน ยกเข้าไปจอจอเตะหายนะเรียบร้อยนะครับสำหรับน้องจอร์นนะครับ เกี่ยวได้ก็เตะให้ได้นะครับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะกลางเกมแล้วนะครับ สกอร์ถือว่าไหล ได้เร็วนะครับ ทางท่านผู้ชมแล้วก็กรรมการนี่นึกว่า สกอร์จะล็อกกันนานนะครับก็เลยขอเกม10นะครับคู่นี้นะครับ6-0แล้วนะครับ แต้ม6-0แทนบ้านไผ่ได้เสิร์ฟไปหาน้องเกล้าเปิด เดี่ยวยกเข้ามาค่อนข้างสวยนะลูกนี้เตะหายนะครับ แต้ม0-6น้องเดี่ยวสแกงามได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟแทงมาน้องจอร์นเปิดหัวแทนบ้านไผ่ยกเข้าไปจอจอเตะหายนะครับ มั่นใจแล้วนะครับเพราะว่านำค่อนข้างจะห่างนะครับเล่นง่ายนะครับ แต้ม6-0แทนบ้านไผ่ได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟแทงเข้าช่องกลางเดี่ยวเปิดซ้ายยกขวาเข้ามาลูกนี้เตะคล้องมาติดลำตัวของ น้องแทนนะครับ เป็นลูกเสียนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางสแกงามได้เสิร์ฟนะครับ แต้ม0-6เดี่ยวได้เสิร์ฟแทงมาน้องจอร์นเปิดไม่ออกนะลูกนี้ไล่ยกเข้าไปสวยนะลูก เตะหายนะครับ เปิดไม่ดีแต่ว่าน้องแทนนี่ยกเข้าไปเข้าจุดนะครับยกได้ดีนะครับ วิ่งไล่ยกเข้าไปจ่อๆลูกนี้ก็เตะหายนะครับ แต้ม6-0บ้านไผ่ได้เสิร์ฟนะแทนแทงไป น้องเกล้าเปิด ยกเข้ามาค่อนข้างจะห่างเตะคล้องได้ดีนะครับสำหรับ น้องเกล้านะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางค่ายสแกงามได้เสิร์ฟนะครับน้องเดี่ยวได้เสิร์ฟนะครับ แต้ม0-6ตัดยอดมาลูกนี้ไม่ข้ามนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางทีมงานบ้านไผ่ได้เสิร์ฟนะครับ แต้ม6-0แทนบ้านไผ่ได้เสิร์ฟ เสิร์ฟลูกนี้ตัดยอดไป ตักหลังเท้าขึ้นอยู่นะน้องเดี่ยวเปิดไม่ออกต้องเตะเองนะฮะ ลูกลงนะครับ กรรมการชี้ลงนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางสแกงามได้เสิร์ฟนะครับ คู่นี้เสิร์ฟแปรข้ามฟรีสไตล์ได้ทุกคนนะครับ แต้ม0-6เดี่ยวแทงโยงหลังมาลูกนี้ออกหลังไปเยอะนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางทีมงานบ้านไผ่ได้เสิร์ฟนะครับ แต้ม6-0แทนบ้านไผ่ได้เสิร์ฟ เสิร์ฟแทงเข้าช่องกลางออกลูกกักนะครับลูกลงนะครับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับสลับฝั่งทางทีมงานบ้านไผ่นะครับ7-0แล้วนะครับ ต้องดูว่าฝั่งทางค่ายสแกงามนี่จะตีไข่แตกหรือเปล่านะครับ เหลือ3แต้มเกมนะครับเกม10นะครับไม่มีดิวนะครับ แต้ม7-0แทนบ้านไผ่ได้เสิร์ฟเสิร์ฟแทงเข้าช่องกลางอีกแล้วน้องเดี่ยวเปิดยกเข้ามาน้องเกล้าเตะหายนะเตะได้ดีนะครับ แต้ม0-7เดี่ยวแทงเข้าช่องกลางพลิกเน้นมาน้องจอร์นยังเปิดได้นะน้องแทนยกเข้าไปจอๆลูกนี้เตะหายนะเตะดีนะครับ แต้ม7-0แทนได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟตัดยอดไปเดี่ยวรับยกเข้าไปยกเข้ามา เตะดีนะครับเปิดไม่ออกต้องลากเล่นเองเลยนะครับสำหรับน้องเดี่ยวนะครับ ตัวทำด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับฝั่งนู้นนะครับ ขาดตัวยกนะครับ แต้ม0-7น้องเดี่ยวแทงเข้าช่องกลางลูกนี้ออกลูกกักลูกลงไปนะครับเรียบร้อยนะครับตีไข่แตกไปได้สำเร็จนะครับสำหรับฝั่งสแกงามนะครับ มาแล้วนะสกอร์แรกนะครับสำหรับฝั่งทางสแกงามนะครับ ดูว่าจะไหลไปเลยหรือเปล่านะครับ แต้ม1-7แทงไล่ขวามาน้องแทนรับยกเข้าไป ลูกนี้สวยนะเตะหายนะครับสำหรับน้องจอร์นนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นฝั่งทาง บ้านไผ่ได้เสิร์ฟนะครับ แต้ม7-1นะครับ แทนเสิร์ฟแทงเข้าช่องกลางเดี่ยวรับซ้ายยกขวา ลูกนี้เตะดีนะฮะยกเข้ามาจ่อๆอย่างนี้ก็ไม่เหลือนะครับสำหรับน้องเกล้านะครับ เตะกระโดดเทคตัวได้สูงนะครับ แต้ม1-7สแกงามได้เสิร์ฟนะครับ เดี่ยวแทงตัดยอดมาน้องจอร์นเปิดหัวแทนยกสายเลยนะฮะลูกนี้เตะของไปติดเกี่ยวน้องเกล้านะยกเข้ามาน้อง ต้องแก้มานะสำหรับน้องเดี่ยว ลูกนี้ตีหัวปักลงไปนะครับต้องซ้ำถึง2ครั้งนะสำหรับน้องจอร์นนะครับ สกอร์นี้อยู่7นานแล้วนะสำหรับฝั่งนี้นะครับยังไม่ขึ้นเลยนะครับ แรกๆก็ไหลนะครับตอนนี้ฝั่งสแกงามนี่ตั้งลำได้นะครับก็ขึ้นยากหน่อยนะครับ แต้ม7-1แทงเข้าไปติดเน็ตไปเองนะครับสำหรับฝั่งทางบ้านไผ่นะครับเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางสแกงาม ได้เสิร์ฟบ้างนะครับ แต้ม1-7เดี่ยวแทงเข้าช่องกลางมาน้องจอร์นเปิดหัวแทนยกเข้าไปจอๆลูกนี้เตะได้ดีนะ กระโดดเฉือนๆนะครับลูกพลิกเน็ตลงนะครับ น้องจอร์นขอเสิร์ฟบ้างนะครับเพราะว่าน้องแทนนี่เสิร์ฟไม่ได้แล้วนะครับ แต้ม7-1จอร์นตัดยอดไปลูกนี้ติดแถบขาวนิดเดียวนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
ลูกนี้ยังบ่แม่นเบิ่งไว้ดีๆลูกนี้มันบ่แม่น
ดูท่าทางว่าจะยืดเยื้อนะครับแรกๆดูสกอร์ไหลไป เหมือนเทน้ำเทท่านะครับอยู่ที่7นะครับตอนนี้นะครับแต้ม1-7เดี่ยวโยงหลังมาจอร์นเปิดหัวแทนยกเข้าไปจอๆลูกนี้ก็ไม่เหลือนะครับ เตะได้ดีนะครับ น้องจอร์นขอเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะครับขอแก้ตัวนะครับแต้ม7-1จอร์นแทงเข้าช่องกลาง เดี่ยวรับซ้ายยกขวาเข้ามา ลูกนี้เตะ ปักลงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางสแกงามได้เสิร์ฟนะครับ ล็อกไปล็อกมาหลายครั้งแล้วนะครับ แต้ม1-7เดี่ยวแทงไล่เส้นมาจอร์นเปิดหัวแทนยกเข้าไปจอเตะติดเน็ตไปเองนะไล่มาอีก1แต้มนะสลับฝั่งทาง ทีมงานสแกงามนะครับค่ายสแกงามนะครับ2-7แล้วนะครับไล่มาทีละแต้มละแต้มนะครับ แต้ม2-7เดี่ยวแทงไล่เส้นมาจอร์นเปิดหัวแทนยกซ้ายเข้าไปเตะดีนะครับ ทีมงานบ้านไผ่ได้เสิร์ฟแล้ว7-2แทงเข้าช่องกลางน้องเดี่ยวเปิดหัวยกเข้ามา เตะดีนะครับสำหรับฝั่งน้องเกล้านะครับมั่นใจแล้วนะครับบอกว่าเข้ามาเลยนะครับ แต้ม2-7เดี่ยวตัดยอดไปจอร์นเปิดแทนยกเข้าไป ลูกก้ำกึ่งที่จะล้นนะครับแต่ว่ากระโดดมงเฉือนๆลงไปนะครับ ต้องดูว่าฝั่งทางทีมงานบ้านไผ่นี้จะปลดล็อกไปได้หรือเปล่านะแต้มอยู่7นานแล้วนะครับ ต้องออกลูกเสิร์ฟให้ดีกว่านี้นะครับ ถ้าเสิร์ฟเข้าไป ไม่ดีฝั่งนั้นก็ รับเกี่ยวเตะหายนะโยงหลังมา ลูกนี้น้องเกล้าเปิดหัวยกค่อนข้างจะห่างนะเตะสาดมาติดส้นน้องแทนแล้วนะยกเข้าไปจอๆลูกนี้เตะดีนะครับปลดล็อกได้สำเร็จนะครับสำหรับฝั่งทางทีมงานบ้านไผ่นะขึ้นไป8แล้วนะครับ เหลือ2แต้มเกมนะครับ แต้ม8-2ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามนะติดเน็ตนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางสะแกงามได้เสิร์ฟนะครับ เกม10แต้มไม่มีดิวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ทางทีมงานบ้านไผ่นี้ออกนำค่อนข้างจะห่างนะครับ แต้ม2-8 เก้าแทงไล่เส้นมาน้องจอร์นเปิดหัวแทนยกเข้าไปจอๆลูกนี้ก็ไม่เหลือนะเตะดีนะครับ
ปัดเข้าไปปัดเข้าไป
ฝากติดตามด้วยนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับเป็นเพจน้องใหม่นะครับ ที่จัด ทำขึ้นมานะครับเพื่อคอกีฬาตะกร้อโดยเฉพาะนะครับเพื่อนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็เข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับ แต้ม8-2แทนโยงหลังไป น้องเกล้าเปิดหัว เดี่ยวยกเข้ามาสวยติดเกี่ยวน้องจอร์นกระโดดทีบพลิกเน็ตลงนะครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะขึ้นแท่นไปแล้วนะครับเหลือเม็ดเดียวเกมนะครับ ดูว่าลูกนี้จะเกมไปเลยหรือเปล่านะครับ เกม10ไม่มีดิวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ นำค่อนข้างจะห่างนะครับ9-2นะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับโยงหลังไปน้องเกล้าเปิดหัว เดี่ยวยกเข้ามาค่อนข้างจะห่างแต่ว่าเตะพลิกเน็ตลงนะครับเตะได้ดีนะครับสำหรับน้องเกล้านะครับล็อกสกอร์ไม่ให้ชนะนะครับแม่เกมนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางสะแกงามได้เสิร์ฟบ้างนะครับ แต้ม2-9เดี่ยวได้เสิร์ฟนะครับแทงมาน้องจอร์นเปิดหัวแทนยกเข้าไป เตะออกไปเองนะครับยกเข้าไปจ่อๆนะลูกนี้ไม่น่าพลาดนะครับ ปล่อยให้ทาง ทีมงานสะแกงามไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ไล่มาห่างๆนะครับ แต้ม3-9เดี่ยวได้เสิร์ฟนะครับเสิร์ฟไล่เส้นมาลูกนี้ออกข้างไปนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางทีมงานบ้านไผ่ได้เสิร์ฟนะครับมีโอกาสจะ จบสกอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ แต้ม9-3แทนแทงพลิกเน็ตไปเกมไปเลยนะครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์10-3แต้มค่อนข้างจะขาดลอยนะครับ ก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเกม10นะครับ เป็นฝั่งทางทีมงานบ้านไผ่นะเอาชนะไปได้นะครับก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีนะครับ